One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับกองทุนที่แนะนำประจำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้แก่ เอ เอส พี India นะคะ ซึ่งจะลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียนะคะ อินเดียเองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจของตัวเองนะคะ เติบโตเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ นอกจากนี้ถ้าเรามาดูในแง่ของ Fund Flow นะคะ จะเห็นว่า Fund Flow เนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นอินเดียมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของ performance ตลาดหุ้นอินเดียแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตลาดหุ้นอินเดียนะคะ ก็ยัง laggard ตลาดหุ้นอื่นๆที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถัดมานะคะคือกองทุน เอ เอส พี เอส เอ็ม อี นะคะ ก็จะลงทุนในหุ้นไทยขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ตลาดหุ้นไทยหรือตลาดบ้านเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าค่อนข้างมีความผันผวนนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ ก็เป็นผลจากประเด็นเรื่องของการเมืองนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสามารถทำได้สำเร็จลุล่วงนะคะ เราก็มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนุนตลาดหุ้นไทยได้นะคะ ถัดมานะคะเป็น เอ เอส พี เอ็น จี เอฟ นะคะ ก็จะลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า บี โอ เจ มีการปรับกรอบของ yield curve control ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็มองว่าท่าทีของ บี โอ เจ เนี่ยยังดู dovish หรือว่าผ่อนคลายอยู่นั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่ายังเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ต่อ แม้ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเยอะแล้วก็ตามนะคะ นอกจากนี้ถ้าเราไปดูในแง่ของ valuation นะคะ ก็ถือว่ายังถูกนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศที่เป็น developed country อื่นๆนะคะ ก็เชื่อว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่มี upside อยู่นะคะ
สำหรับภาพรวมของตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยรวมเนี่ยตลาดก็ได้ sentiment บวกจากการที่ Fed น่าจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ แต่ก็ถูกกดดันจากการที่ Moody's เนี่ยมีการประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคารสหรัฐ สิบ แห่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ เกิดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเสถียรภาพของธนาคารต่างๆ แล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตวันศุกร์ที่รายงานออกมาของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาสูงกว่าคาดอีกด้วยนะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันการเคลื่อนไหวของตลาดในวีคที่ผ่านมานะคะ ถ้ามาดูฝั่งตลาดหุ้นยุโรปนะคะก็ปิดแฟลตนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรปเนี่ยบวก ศูนย์ จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารของยุโรปก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะฝั่งของธนาคารอิตาลีนะคะ หลังจากที่รัฐบาลอิตาลีเนี่ยมีการอนุมัติเก็บภาษีลาภลอยนะคะจากธนาคารพาณิชย์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะคะที่อาจจะยังอยู่ในระดับสูงต่อไปนะคะ โดยวีคที่แล้วเนี่ยอังกฤษก็มีการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะออกมาดีกว่าคาดก็ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลว่า บี โอ อี อาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะคะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะก็เป็นตลาดเดียวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะในวีคที่ผ่านมา นิกเกอิ สองสองห้า เนี่ยบวกไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ามาดูหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยนะคะ หลังจากที่ทางการจีนเนี่ยกลับมาอนุญาตให้กลุ่มทัวร์เนี่ยเขาจัดทริปเดินทางมาญี่ปุ่นได้อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางการจีนเขาสั่งห้ามเดินทางมาเป็นเวลาสามปีนะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนนะคะ ปรับตัวลงแรงเลยนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยลงไปถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดเนี่ยก็ยังกังวลเกี่ยวกับภาพของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวนะคะ หลังจากที่จีนเนี่ยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าตลาดยังค่อนข้างผิดหวังนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ยังออกมาชะลอตัวอีกด้วยนะคะ รวมถึงมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตในภาคอสังหาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนตลาดบ้านเรานะคะยังผันผวนจากประเด็นเรื่องของการเมืองนะคะ เซ็ต Index ขึ้นมา ห้า จุดนะคะ วีคที่แล้วปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า จุด แม้ว่าพัฒนาการทางการเมืองเนี่ย จะมีขึ้นนะคะ แต่ว่าตลาดเนี่ยก็มองว่ายังไม่มีความชัดเจนที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ ส่วนฝั่งของอาเซียนเนี่ยภาพค่อนข้าง mix นะคะ เวียดนามบวกได้เล็กน้อยนะคะ ส่วน bond yield ก็ยังเร่งตัวต่อแม้ว่า ตัวเลขเงินเฟ้อจะออกมาชะลอตัวลงนะคะ แต่ว่าท่าทีของคณะกรรมการ Fed ก็ยังดู hawkish อยู่นะคะ ถ้ามาดูราย sector นะคะ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ปรับตัวลดลงจาก แรงเทขายในกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ขณะที่ทองคำเนี่ยก็ยังถูกกดดันจาก bond yield ที่เร่งตัวแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่านะคะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยหลังจากที่ อี ไอ เอ เขามีการปรับเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ส่วน บิตคอยน์ นะคะ ตอนนี้ก็หลุด สามหมื่น ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ประเด็นสำคัญในวีคที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐนะคะ โดยเงินเฟ้อสหรัฐทั้งตัว ซี พี ไอ แล้วก็ตัว Core ซี พี ไอ นะคะ ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ อย่างตัวเงินเฟ้อทั่วไป ซี พี ไอ เนี่ย เดือนกรกฎาคมนะคะ ขยายตัวอยู่ที่ สาม จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาดที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า Core ซี พี ไอ นะคะ ออกมาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะคะ ตลาดก็ถือว่าตอบรับค่อนข้างจะในเชิงบวกเลยทีเดียวนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยตลาดก็ให้น้ำหนักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่ Fed เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้านะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายนนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ถ้าเรามาดูความเห็นของคณะกรรมการ Fed นะคะ หลายๆท่านก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะคะ แล้วถ้าเราไปดูถ้อยแถลงของคุณพาวเวลเองเนี่ย ปัจจุบันเขาก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งคุณพาวเวลเองเขาก็บอกว่าในการที่จะกำหนดทิศทางของนโยบายการเงินแต่ละครั้งเนี่ย Fed ก็จะพิจารณาจากสถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนั้นเป็นสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในแง่ของตลาดเองแล้วเนี่ยเราก็มองว่าตลาดหุ้นในระยะถัดจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีความผันผวนได้นะคะ ก่อนที่จะถึงการประชุม Fed ในครั้งหน้านะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยก็จะเริ่มหันมาให้น้ำหนักกับตัวเลขเศรษฐกิจก่อนที่จะถึงการประชุม Fed มากขึ้นนะคะ ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้ที่ออกมาเนี่ยจะทำให้ Fed ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก่อนที่จะถึงการประชุมครั้งหน้านะคะ ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็การจ้างงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องจับตากันนะคะ ในช่วงของปลายเดือนก็คือการประชุม Jackson Hole นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ก็คาดว่าคุณพาเวลเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณถึงทิศทางนโยบายการเงินนะคะ ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ รวมถึงการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงยาวนานมากน้อยเพียงไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ต้องจับตาสำหรับการประชุม Jackson Hole นะคะ เขาจะมีธนาคารกลางหลักอื่นๆ มาร่วมประชุมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี นะคะ บี โอ อี แล้วก็ บี โอ เจ นะคะ ก็ต้องจับดูจับตาดูนะคะ ทั้งในแง่ของดอกเบี้ยนะคะ เศรษฐกิจ แล้วก็เงินเฟ้อด้วยนะคะ โดยการประชุม Jackson Hole เนี่ยก็มักจะเป็นการประชุมที่ธนาคารกลางสำคัญต่างๆเนี่ยเขามีการส่งสัญญาณถึงจุดเปลี่ยนของนโยบายการเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราต้องจับตากันในช่วงของปลายเดือนนะคะ นอกเหนือจากเงินเฟ้อสหรัฐในวีคที่แล้วนะคะ บ้านเราก็มีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งออกมายังต่ำอยู่นะคะ แล้วก็ต่ำกว่าคาดด้วยนะคะ โดยเงินเฟ้อของไทยเดือนกรกฎาคมนะคะ ขยายตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่ำกว่าคาดที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยก็สูงกว่าเล็กน้อยนะคะ เดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ โดยเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากราคาพลังงานที่หดตัวน้อยลงนะคะ ถ้ามาดูเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมราคาอาหารแล้วก็พลังงานนะคะ ก็ชะลอตัวลงต่อเนื่องเลยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุด แปดหกเปอร์เซ็นต์ จากเดือนมิถุนายนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับมุมมองเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ทั้งเราเองแล้วก็กนง.เนี่ยก็มองว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยเงินเฟ้อมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่เหลือของปีนะคะ จากผลของฐานที่สูงในปีที่แล้วหมดไป แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแรงหนุนเงินเฟ้อมาจากประเด็นอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น เรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจไทย แล้วก็เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้ดีมานด์หรือว่าอุปสงค์เพิ่มขึ้นนะคะ ประเด็นที่สองคือเรื่องของต้นทุนราคาอาหารที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากปรากฏการณ์ของเอลนีโญนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้มีการส่งผ่านต้นทุนไปยังผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ประเด็นที่สามคือเรื่องของมาตรการของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ เช่นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ การกระตุ้นการบริโภคแล้วก็การลงทุนนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งต้นทุนของผู้ประกอบการ แล้วก็เรื่องของดีมานด์ในตลาดด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเงินเฟ้อในช่วงที่เหลือตลอดทั้งปีเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาก็มองว่าน่าจะขยายตัวไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ายังอยู่ในกรอบเป้าหมายที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของกนง.นะคะ สำหรับมุมมองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ หลังจากที่กนง.เนี่ยมีมติขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะ เอ่อ ถ้าเราไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเนี่ย จริงๆเขายังมีความเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่ถึงการ เอ่อ ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตของกนง.นะคะ ทางนี้เนี่ยเราก็มองว่าการที่กนง.จะตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยน่าจะพิจารณาจากแนวโน้มแล้วก็เอ่อเรื่องของความเสี่ยงของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเป็นสำคัญนะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยก็คือเรื่องของเอลนีโญนะคะว่าส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อมากน้อยขนาดไหนนะคะ เรื่องของหนี้ครัวเรือนได้ที่ได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยในระดับสูงในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หน้าตาของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะคะ ว่าส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ การขยายตัวของภาคท่องเที่ยว แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนนะคะ เศรษฐกิจโลกชะลอตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงการลดกำลังการผลิตของ โอเปก Plus ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลต่อราคาน้ำมันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของเอ่อกนง.นะคะ ก็เป็นไปตามที่เขากล่าวเลยนะคะ ก็คือจะขึ้นอยู่กับแนวโน้มแล้วก็ความเสี่ยงของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อเป็นสำคัญนะคะ ซึ่งกนง.เองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะ ทั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะคะ เราก็เชื่อว่าน่าจะขึ้นอีกไม่เกินหนึ่งครั้งนะคะ ถัดมาเรามาอัปเดตเรื่องของ Bitcoin กันบ้างนะคะ เอ่อ Bitcoin เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายๆท่านคงจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหว อยู่ในกรอบนะคะ ทั้งนี้ถ้าเรามาดูตัวดัชนีชี้วัดความผันผวนนะคะ หรือว่าตัวที่วัด volatility ของ Bitcoin เนี่ย ปรับตัวลดลงแต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ ก็เป็นระดับที่ใกล้เคียงกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ ประมาณบวกลบ สามหมื่น ดอลลาร์นะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูการเคลื่อนไหวของ Bitcoin ในปัจจุบันนะคะ ก็พบว่ามันมีลักษณะคล้ายคลึงกับช่วงของเดือนมีนาถึงมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอพ้นช่วงนี้ไปจะเห็นว่า Bitcoin มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงเลยนะคะ เราก็คาดหวังว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในลักษณะแบบนั้นไหมนะคะ มองไปข้างหน้านะคะ ก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จากปัจจัยหนุนดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของความผันผวนของ Bitcoin ที่อยู่ในระดับต่ำมากแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่าความผันผวนของ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไปดูสถิติในอดีตนะคะ ก็จะพบว่าถ้าหาก Bitcoin เนี่ยมีความผันผวนต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มักจะตามมาด้วยการ rebound กลับนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เจ็ด ครั้งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็โดยเฉลี่ยเองเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วันนะคะ สองนะคะ ก็มีปัจจัยหนุนจากการขออนุญาตจัดตั้งกองทุน Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในสหรัฐนะคะ แล้วก็สุดท้ายเองนะคะ ถ้าเรามาดู correlation ระหว่างหุ้นกลุ่ม Tech แล้วก็ Bitcoin นะคะ ปัจจุบันเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่า Fed เนี่ยสามารถที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้านี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุน Bitcoin ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตากันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจจีนนะคะ ในวันนี้ก็ได้แก่ยอดค้าปลีก ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะคะ ส่วนวันพุธนะคะจะมี Fed Minute นะคะ แล้วก็ week นี้นะคะก็จะเป็น week ที่เราได้เห็นภาพการบริโภคของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำไรของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่มค้าปลีกนะคะ ได้แก่ Walmart Home Depot แล้วก็ Target นะคะ รวมถึงตัวเลข Retail Sale ของสหรัฐด้วยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ และพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง